อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมะสวัสดีครับ แบกไว้มันก็หนัก วางได้มันก็เบา ยึดเอามันก็ทุกข์ สุขเพราะปล่อยวาง ปัญหาต่างๆ ล้วนแก้ไขได้ หากเราอย่าได้ย่อท้อ หมั่นฟังธรรมะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แม้วันละนิด ชีวิตก็เป็นสุขได้ครับ หลายคลิปผมมักจะยกหลักธรรมะเรื่องการปล่อยวางมาพูดบ่อยครั้ง เพราะหลักธรรมข้อนี้สำคัญยิ่ง เราจึงควรรับฟังบ่อยๆ ในหลายแง่มุม แล้วหมั่นพินิจพิจารณาตามความเหมาะสมและเห็นควรของแต่ละบุคคล ขอให้พุทธศาสนิกชนและปวงชนทั้งหลาย รอดพ้นวิกฤต และเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ การปล่อยวางไม่ใช่การวางเฉย หรือการไม่สนใจใยดี การปล่อยวางมันต้องปล่อยวางด้วยปัญญา แล้วถ้ามีปัญหาก็เข้าไปแก้ไข ทำให้มันถูกต้อง อย่างที่ควรจะเป็น นั่นควรเป็นการปล่อยวางที่ถูกต้อง การปล่อยวางคือการที่ปล่อยวางใจลง ใจที่วางลงอย่างเป็นปกติ ใจที่ปราศจากอคติ กิเลส ตัณหา แล้วถ้ามีอะไรจะต้องทำ จะต้องแก้ไข ก็ไปทำ ทำให้มันดีขึ้น แก้ไขให้มันลุล่วง เกิดประโยชน์ขึ้นมา ซึ่งนอกจากจะได้ประโยชน์จากการที่ใจไม่ต้องทุกข์ ก็ยังได้ประโยชน์จากการเอาใจใส่ในสิ่งที่ทำนั้น สิ่งต่างๆ ที่เราได้แก้ไข ได้ทำให้สำเร็จลุล่วง ก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นมาได้